ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีวันที่ 22 ธันวาคมนะครับพศ 2566 นะครับผมมาพบกับร้านรามสูร chanal นะครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับผมทางร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมท่านไหนต้องการขายเครื่องเสียงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยกชุดหรือว่าแยกชิ้นนะครับยกชุดนะครับ ยกชุดนะครับยินดีวิ่งรับเองถึงที่นะครับผมท่านสามารถส่งรายละเอียดนะครับผมเข้ามาได้ทาง LINE นะครับผมหรือว่าโทรเข้ามาพูดคุยก่อนได้นะครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันเลยนะครับ 0894064695 นะครับผมครับผมส่วนสินค้าตัวไหนนะครับที่ขายแล้วนะครับก็จะไปแจ้งอยู่ใต้คลิปนะครับใต้คอมเมนต์นะครับผมพี่น้องรบกวนเข้าไปดูนิดนึงนะครับผมวันนี้ก็มีสินค้านะครับผมมาให้พี่น้องเลือกชมกันหลายตัวนะครับผมเดี๋ยวก็ จะค่อยๆไล่เรียงให้พี่น้องนะฮะรับชมกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากฮอนนะครับผมฮอน21 นิ้วนะครับฮอน21 นิ้วนะครับ ปากเป็นปากอลูมิเนียมนะครับตัวนี้นะครับปากอลูมิเนียมนะครับ ครับผมขนาด 21 นิ้วนะครับขนาด 21 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นของ Super Sonic นะครับ Super Sonic นะครับผมตัวนี้สามารถใส่ตูดได้ 4 ตูดนะครับผมสามารถใส่ตูดได้ 4 ตูดนะครับแต่ว่าเจ้าของใช้มาแค่ 2 นะครับพี่น้องก็ถ้าจะใส่ 4 ตูดก็นะครับ หมุนตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ใส่ตูดเข้าไปเพิ่มได้เลยนะครับผมสำหรับท่านที่ต้องการใส่4นะครับผมถ้าบางท่านนะครับใส่2นะครับมันก็ดังมากนะครับ ก็ต้องการความดังแค่นี้นะครับบางท่านก็ใส่แค่2นะครับบางท่านก็จะใส่4ก็อันนี้แล้วแต่นะครับท่านเอาไปใช้งานนะครับตูดก็จะเป็นตูดของ Accord นะพี่น้องนี่ครับเป็นตูด Accord นะครับผมใช้งานได้ปกติทุกตูดนะครับดังทุกตูดนะครับตัวนี้เอาไปใช้งานได้เลยนะครับพี่น้องตัวนี้ราคาพร้อมจะส่งนะครับผมราคาพร้อมจะส่ง ปากละ 2,700 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ 2,700 บาทพร้อมจะส่งนะครับส่วนท่านไหน เข้ามารับเองได้นะครับผม 2,500 บาทเท่านั้นนะครับต่อปากเด้อพี่น้องนี่ครับสวยๆนะครับผม แล้วก็ มาดูที่ แท็บเล็ตนะครับแท็บเล็ตนะครับไว้เปิดเพลงนะครับช่วงปีใหม่นะครับเป็นแท็บเล็ตขนาด 11 นิ้วนะครับแท็บเล็ตขนาด 11 นิ้วนะพี่น้องนี่ครับ นะครับสีสวยนะครับ นี่ครับผมด้านหลังก็นี่ครับจะมีฟิล์มนะครับมีฟิล์มกันรอยนะครับยังไม่ได้แกะออกนะครับผมมีกล้องนะครับ ตัวนี้สามารถใส่ซิมโทรได้นะครับสามารถใส่ซิมโทรได้มีที่ชาร์จนะครับผมมีกระเป๋านะครับมีกระเป๋าให้นะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับพี่น้องเอาไปใช้งานได้เลยนะครับแบตนะครับผมสามารถ เก็บได้นานนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแบตเก็บได้นานนะครับใช้ได้ปกติเดี๋ยวผมลองให้พี่น้องดูนะครับ นี่ครับ ครับผม ครับผมหน้าจอก็ปกตินะครับผมมีฟิล์มกันรอยนะครับมีฟิล์มกันรอยมาเรียบร้อยนะครับครับผมนี่ครับ สภาพสีสวยนะครับตัวนี้ลื่นนะครับลื่นเลยนะครับผมตัวนี้สเปคผมไม่ทราบจริงๆเด้อพี่น้องต้องขออภัยนะครับ สำหรับสเปคนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ใช้ได้ปกตินะครับผมใส่ซิมโทรออกได้เลยนะครับพี่น้อง นี่ครับผมนี่ครับลื่นๆนะครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับผมสไลด์ลื่นๆนะครับผมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ นี่ครับสภาพสวยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับนี่ครับ นี่ครับเป็นแบรนด์นี้นะครับผมพี่น้อง ส่วนสเปคส่วนรายละเอียดอันนี้ผมไม่ขอลงรายละเอียดนะครับเพราะว่าไม่มีความรู้นะครับทางด้านนี้จริงๆนะครับพี่น้องต้องขออภัยนิดนึงนะครับ ขอแบ่งนะครับแบ่งปันราคาถูกๆพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับท่านไหนจะรับนะครับเอาไว้ให้ลูกหลานนะครับไว้เรียนหนังสือได้นะครับหรือว่าจะเอาไว้เปิดเพลงนะครับเปิดเพลงในงานเครื่องเสียงนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับผมเอาไว้ต่อกับ mix ดิจิตอล cross ดิจิตอลนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้เลยพี่น้องนะครับผมอุปกรณ์นะครับมีให้ครบนะครับสายชาร์จนะครับ นะครับผมช่องเสียบหูฟังจะเป็นตรงนี้นะครับพี่น้องครับผมใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับตัวนี้เช็คแล้วนะครับผมแบตเตอรี่นะครับใช้งานได้ยาวๆพี่น้องอึดทนนะครับสภาพใหม่เอี่ยมเลยตัวนี้นะครับขออนุญาตนะครับขายราคาแบ่งปันเพียง 1,500 บาทเท่านั้นนะครับ 1,500 บาทเท่านั้นพี่น้องครับผมแบ่งปันเอาไปใช้งานนะครับ ครับผม 1,500 บาทเท่านั้นนะครับท่านไหนสนใจรับก็ทักเข้ามาได้เด้อพี่น้องนี่ครับ ภาพสีสวยนะครับ ครับผมหน้าจอสวยนะครับพี่น้องนี่ครับ ท่านไหนสนใจนะครับผม 1,500 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็มาที่ชุดเปิดฟังในบ้านนะครับชุดเปิดฟังในบ้านนะครับผมครับผมขยายนะครับผมขยายตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเชื่อมต่อ USB ได้นะครับพี่น้องแล้วก็มีไมค์ให้ด้วยนะครับผมตัวนี้ก็จะมีทั้งนะครับ Echo นะครับมี Echo นะครับช่องเสียบไมค์ให้2ช่องนะครับมีตัวไมค์แถม1ตัวนะครับตัวนี้ใช้งานได้เลยนะครับพี่น้องเอาไปไว้เปิดนะครับฉลองปีใหม่กันนะครับตัวนี้สวยๆนะครับพร้อมตู้นะครับผมตู้นี่ครับ เนี่ยตู้ก็สภาพมาเอี่ยมนะครับพี่น้องนะครับใช้งานได้ปกตินะครับเป็น12นิ้วนะครับเป็นตู้12นิ้วตู้ตลาดพี่น้องนี่ครับสภาพสวยนะครับสภาพสวยนะครับชุดนี้นะครับ 4,000 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ 4,000 บาทพร้อมจัดส่งนะครับผมท่านไหนสนใจเด้อครับผมตัวนี้ค่าส่งจะค่อนข้างแพงหน่อยนะครับพี่น้องท่านไหนเข้ามารับเองนะครับตัวนี้นะครับ 3,500 บาทเท่านั้นนะครับชุดนี้นะครับ 3,500 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับเองได้นะครับผมชุดฟังในบ้านนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับตู้2ใบนะครับเครื่องเล่น1ตัวแล้วก็ไมค์สำหรับร้องคาราโอเกะอีก1ตัวนะครับพี่น้องนี่ครับตัวใหม่ ท่านใดสนใจเด้อครับผมแล้วก็มาที่ตู้12นิ้วนะครับ RCF นะครับตู้12นิ้ว RCF นะครับตัวนี้โลโก้นี่ครับพี่น้อง นี่ครับผมสวยๆนะครับดอกเดิมๆนะครับไม้เอี่ยมนะครับดอกเดิมไม้เอี่ยมนะครับดอกแหลมนะครับก็จะเป็นแหลม แบบปากแตรนะครับตัวนี้ครับผมตัวนี้เป็นไม้อัดนะครับเป็นไม้อัด MDF นะครับผมทนสีระเบิดนะครับผมสภาพมือหนึ่งนะครับสภาพไม้เอี่ยมนะครับ นี่ครับให้พี่น้องดูนะครับผมไม่มีรอยไม่มีตำหนิ ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับพี่น้องท่านใดสนใจเด้อนี่ครับ นี่ครับผมดูสีระเบิดนะครับที่สวยนะครับผม นี่ครับไม่มีตำหนิเลยนะครับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับสภาพไม้เอี่ยมนะครับผมเป็นไม้อัด MDF นะครับผมตัวนี้ใบละ 2,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับใบละ 2,000 บาทพร้อมจะส่งนะครับดอกเดิมๆสวยๆทุกดอกนะครับยังไม่เคยซ่อมยังไม่เคยผ่านมือหมอนะครับท่านใดสนใจเด้อใบละ 2,000 บาทพร้อมส่งนะครับท่านไหนเข้ามารับเองใบละ 1,800 บาทเท่านั้นนะครับผมแล้วก็มาดูที่ตู้ 12 นิ้วนะครับ12 นิ้ว1x1นะครับตัวนี้เหลือแค่2ใบเด้อพี่น้อง1x1นะครับเหลือแค่2ใบนะครับตัวนี้นะครับผมเป็นรุ่นนะครับชุดแขวน3จุดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับผม นี่ครับสวยๆเลยพี่น้องนี่ ครับผมถ้าใดสนใจเด้ออันนี้ก็สภาพสวยนะครับผม นี่ครับผมดอกเดิมทุกดอกนะครับดอกเดิมทุกดอกนะครับดอกก็จะเป็นดอกนี่ครับแหลมจะเป็นแหลมคานินะครับเป็นแหลมคานินะครับ ครับผมตัวนี้ดอกน่าจะเป็นดอกคมสันนะครับน่าจะเป็นดอกคมสันเด้อพี่น้องอันนี้ไม่มั่นใจนะครับตัวนี้น่าจะว่าใหญ่นะครับ ดูจากหมวกนะครับตัวนี้ก็ดอกเดิมๆนะครับทุกดอกนะครับยังไม่เคยซ่อมนะครับทุกดอกเลยนะครับผมตะแกรงมีครบนะครับพี่น้องอันนี้แกะให้พี่น้องได้ดูด้านในนะครับว่าแกะฝาออกมาแล้วด้านในจะเป็นยังไงนะครับตัวนี้ถ้าใครสนใจนะครับตัวนี้นะครับผมราคารับเองนะครับผมใบละ 2,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับอยู่ที่ค่าส่งใบละ200นะครับผมก็ตกใบละ 2,700 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับเหลือแค่2ใบนะพี่น้องหมดแล้วหมดเลยนะครับผมแล้วก็มาที่ มิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์แม็กกี้นะครับตัวนี้นะไม่ผิดหวังแน่นอนพี่น้องแม็กกี้นะครับแม็กกี้โปร FX 12 V3 นะครับตัวนี้นะครับงานที่สวยนะครับตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับผมถ้าเป็นคอร์สถ้าเป็น mix ดิจิตอลนะครับผมถ้าเป็นของค่ายนี้นะครับของค่ายแม็กกี้นะครับตัวนี้น่าจะราคา สูงกว่านะครับสูงกว่าพวกตระกูล XL ตระกูล Soundcraft นะครับผมตัวนี้ก็นะครับผมเป็นงานสวยๆเลยพี่น้องนี่ของแท้แน่นอนนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นแบรนด์แท้แน่นอนนะครับผมมี serial number นะครับ เป็น มิกเซอร์แม็กกี้นะครับแม็กกี้แท้เลยนะครับพี่น้องตัวนี้จะมีคอมเพรสเซอร์ทั้งหมด4ช่องนะครับผมมีเอฟเฟกต์24โปรแกรมนะครับ นี่ครับพี่น้อง สภาพที่สวยนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้ของใหม่อยู่ที่ประมาณหมื่นนะครับประมาณหมื่นกลางๆนะครับประมาณหมื่นกลางๆนะครับมือ2นะครับขายแค่ 8,500 บาทนะครับมือ2ขายแค่ 8,500 บาทนะครับราคาครึ่งต่อครึ่งเลยพี่น้องนะครับท่านใดหาอยู่นะครับตัวนี้ก็สภาพไม่ต่างมือหนึ่งนะครับไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพสวยนะครับตัวนี้ท่านใดหาอยู่นะครับผมเอาไว้ใช้งานนะครับผมตัวนี้ไม่แพ้ยี่ห้ออื่นแน่นอนนะครับผมเสียงดีแน่นอนนะครับตัวนี้ท่านใดสนใจเด้อ 8,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับผมแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Amphase นะครับ 5,000 วัตต์นะครับ Amphase 5,000 วัตต์นะครับ18 นิ้วข้างละ 3-4 ดอกนะครับตัวนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ 9,800 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับผม Power Amp นะครับผม 5,000 วัตต์นะครับผม Amphase นะครับผม 9,800 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับตัวนี้ทรานซิสเตอร์ไบโพล่านะครับผมข้างละ 24 คู่นะครับข้างละ 24 คู่นะครับสองข้างรวมกันก็จะอยู่ที่ 48 คู่นะครับผม 48 คู่เลยนะครับผมครับผม capa ลูกใหญ่ๆนะครับพี่น้องตัวนี้ 18 นิ้วข้างละ 3-4 ดอกนะครับผมงานสีสวยเดิมๆนะครับตัวนี้ยังไม่เคยรื้อยังไม่เคยซ่อมนะครับ นะครับผมด้านหลังก็จะเป็น speakon นะครับ jack phone jack XLR นะครับผมมีครบนะครับตัวนี้สภาพสวยนะครับผมท่านใดสนใจเด้อหา power แรงๆนะครับไว้ขับเบสนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนตัวนี้นะครับ 9,800 บาทเท่านั้นนะครับพร้อมจะส่งนะครับ 9,800 บาท พร้อมจะส่งนะครับผมแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Royen นะครับ Royen L 1800นะครับ Royen L 1800นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องดูด้านในก่อนนะครับ นี่ครับผมด้านในนะครับ นี่ครับด้านในนะครับผมตัวนี้นะครับผมจะมีตำหนินิดนึงนะพี่น้องตัวนี้จะมีตำหนินิดนึงนะครับตัวนี้สเตอริโอนะครับสเตอริโอใช้งานได้ปกตินะครับผมส่วน parallel นะครับผมกดแล้วไฟขึ้นไฟติดนะครับผมแต่ว่า parallel นะครับ ใช้งานไม่ได้เด้อพี่น้องนี่ครับ ก็คือถ้าเรานะครับปิดนะครับไฟมาติดที่ parallel นะครับผมก็คือ มันจะ ไม่สามารถเชื่อมกันนะครับไม่สามารถเชื่อมกันนะครับพี่น้องแต่ถ้าเป็นสเตอริโอก็คือเสียบเข้าไปซ้ายขวาก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับผมส่วน bridge นะครับ bridge ก็ยังดังอยู่นะครับลองแล้วดังอยู่นะครับปกตินะครับไฟติดนะครับไฟติดไฟสถานะตัวนี้ก็ติดนะครับผม parallel ติดนะครับ bridge ติดสเตอริโอติดนะครับก็คือตัวนี้ก็ถ้าเป็นสเตอริโอก็ใช้งานได้เลยนะครับใช้งานได้เลยนะพี่น้องส่วน parallel นะครับผมลองกดแล้วไฟสถานะติดนะครับแต่ว่า ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ แค่ parallel อย่างเดียวนะครับนอกนั้นปกติทุกอย่างนะครับไฟขึ้นทุกเม็ดนะครับไฟขึ้นทุกเม็ดไฟสถานะด้านหลังก็ขึ้นนะครับผมซ้ายขวาดังปกตินะครับผมไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้นไม่มีเสียงจีไม่มีเสียงฮัมนะครับผมสภาพก็สวยๆนะครับตามนี้เลยพี่น้องนะครับท่านไหนสนใจนะครับราคาแบ่งปันพี่น้องตัวนี้นะครับท่านไหนรับนะครับ 6,000 บาทพอนะครับ 6,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมโรเยนนะครับ L 1800นะครับ 6,000 บาทพร้อมจะส่งนะครับใช้ได้ปกตินะครับทั้งสองข้างนะครับผมแค่ parallel ใช้งานไม่ได้แค่นั้นนะครับตรงนั้นปกติ 100% นะครับพี่น้องไฟติดทุกเม็ดไฟติดทุกดวงนะครับท่านไหนสนใจเด้อ 6,000 บาทพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp MOSFET นะครับ Power Amp MOSFET นะครับของค่ายซออิเล็กทรอนิกนะครับซออิเล็กทรอนิกซาวนะครับผมตัวนี้ จาก อยุธยานะพี่น้องนะครับตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับหม้อแปลงใหญ่นะครับตัวนี้ก็ 18 นิ้วได้ข้างละ2ดอกเด้อพี่น้องตัวนี้นะครับ หรือว่าจะไปขับกลางนะครับใส่กิ๊กเลยนะครับขับกลางขับ horn นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนตัวนี้นะครับผมก็สภาพสีสวยเดิมๆพี่น้องนี่ครับ นะครับผมบอร์ดเดิมนะครับสีสวยเลยนะครับ นี่ครับผมอุปกรณ์นะครับ นะครับสวยกิ๊กเลยนะครับพี่น้องท่านใดสนใจเด้อท่านไหนหาอยู่นะครับท่านใดสะสมนะครับที่เป็น power amp นะครับผม MOSFET นะครับตัวนี้พี่น้องจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมเสียงดีนะครับผม นะครับ สวยๆเลยนะครับพี่น้องท่านใดสนใจเด้อครับผมตัวนี้นะครับผมราคานะครับราคาคลิปนี้ผมลด พิเศษนะครับ 6,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับผม 6,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งเลยนะครับผมสวยๆนะครับ MOSFET ข้างละ 5 คู่นะครับ MOSFET ข้างละ 5 คู่นะครับผมนี่ครับ สวยๆนะครับผม 6,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็มาที่ power amp นะครับผมของค่าย GM นะครับของค่าย GM นะครับตัวนี้เป็นรุ่น FX นะครับ FX 1600นะครับ FX 1600นะครับตัวนี้ก็หม้อแปลงใหญ่นะครับ นี่ครับสวยๆนะครับ 1,600 วัตต์นะครับสภาพเดิมๆนะครับยังไม่เคยซ่อมยังไม่เคยผ่านมือหมอนะครับตัวนี้ 5,800 บาทนะครับ 5,800 บาทพร้อมจัดส่งนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับพี่น้อง พอจะมองเห็นกันไหมเนาะนี่ครับ นะครับด้านหลังก็ตามนี้เด้อพี่น้องนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับด้านในนะครับ นี่ครับผมด้านในสวยๆครับคาปลา6ลูกนะครับใหญ่ๆนะครับ นี่ครับผมสภาพสวยสภาพเดิมกิ๊กเลยนะครับพี่น้องท่านใดได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม18นิ้วนะครับโครงปั๊มได้ข้างละ2ดอกนะครับผม12 15ข้างละ2ถึง3ดอกได้สบายๆนะครับตัวนี้ 5,800 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ 5,800 บาท พร้อมจัดส่งนะครับผมแล้วก็มาที่ชุดใหม่นะครับชุดใหม่นะครับอันนี้เป็นไมค์ลอยนะครับผมเป็นไมค์ลอยนะครับของยี่ห้อ Shure ทั้งหมดเลยนะครับเป็นของ Shure ทั้งหมดนะครับตัวนี้จะเป็น Shure SM58 นะครับ Shure SM58 นะครับน้ำหนักดีนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น Shure C606 นะครับมี1ตัวนะครับผมแล้วก็ SK 705นะครับเป็นของ Shure ทั้งหมดนะครับผม SM58 2ตัวแล้วก็ C606 1ตัวแล้วก็ SK 705 1ตัวนะครับใช้ได้ปกตินะครับผมมีกระเป๋าหนังให้นะครับตัวนี้4ตัวนะครับ4ตัว 1,500 บาทนะครับขออนุญาตขายเหมาเท่านั้นนะครับ4ตัว 1,500 บาทนะครับนี่ครับท่านใดสนใจเด้อพร้อมจะส่งให้เลยนะครับผมทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ แหลมนะครับผมแหลมคอมนะครับแหลมคอม ตัวนี้น่าจะเป็นปาก อันนี้ผมไม่แน่ใจนะพี่น้องว่าขนาด น่าจะเป็น8x8หรือ9x9ครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้เด้อพี่น้อง นี่ครับผมน่าจะเป็นปาก8x8หรือ9x9นะครับอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ แหลมตัวนี้8นิ้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางดูนิดนึงน่าจะ8x8นะครับ ครับผมน่าจะ8x8นะครับนี่ครับ ครับผมตูดเป็นตูดของ NPE นะครับ NPE รุ่นนี้จะเป็นโมเดล CC นะครับผมเป็นคอม CC นะครับผมกำลังวัตต์อยู่ที่200วัตต์นะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกติมีทั้งหมด4ตัวนะครับ คอมพร้อมปากนะครับมีทั้งหมด4ตัวนะครับผมท่านใดรับนะครับตัวละนะครับตัวละ650บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับตัวละ650บาทพร้อมจะส่งนะครับคอม CC พร้อมปากนะครับของ NPE ทั้งหมดเลยนะครับผมสภาพสวยๆนะครับผมปากมีตำหนินะครับไม่มีแตกนะครับท่านใดสนใจเด้อตัวละ650บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมแล้วก็ แหลมนะครับผมแหลม Audio Device นะครับผมเป็นรุ่น Super Tweeter นะครับ Super Five นะครับผมตัวนี้ 300 วัตต์นะครับที่ 8 โอห์มนะครับตัวนี้ก็จะขนาดเดียวกับแหลมพีตอง8นะครับขนาดเดียวกับแหลมพีตอง8นะครับแต่ตัวนี้จะเป็นรูปลักษณ์ที่เป็นวงกลมนะครับใส่แทนกันได้เลยนะครับใส่แทนกันได้นะครับผมไซส์เดียวกันนะครับไว้ก็ตัวเดียวกันนะครับตัวนี้อ่ะ450 บาทพอพี่น้องนะครับตัวละ 450 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับท่านใดสนใจเด้อนี่ครับสภาพสวยๆนะครับตัวละ 450 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับผมแล้วก็ Power Amp นะครับผม LTM นะครับ LTM AV 909นะครับตัวนี้ 350 วัตต์คูณ2นะครับ350 วัตต์คูณ2ก็สามารถขับ 12 นิ้ว 15 นิ้วนะครับได้ค่าละ 2 ดอกนะครับได้ค่าละ 2 ดอกนะครับ18 นิ้วคงปั๊มได้ค่าละ 1 ดอกนะครับตัวนี้สามารถขับได้ทั้งเบสนะครับและก็กลางนะครับผมนี่ครับขาปลาลูกใหญ่ๆนะครับหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับใหญ่นะครับตัวนี้ใหญ่มากนะครับพี่น้องท่านใดสนใจเด้อ 2,900 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ 2,900 บาทพร้อมจัดส่งนะครับผมและก็ Power Amp หน้าลายนะครับ Power Amp หน้าลายนะครับตัวนี้เป็น Power Amp นะครับผมยี่ห้อนะครับผม NPE นะครับ NPE PDA 150 นะครับ NPE PDA 150 นะครับผมตัวนี้มีทั้งหมด 4 ช่องไมค์นะครับผมนะครับผมช่องสตูดิโอนะครับผมมี 5 แล้วก็ 6 นะครับพี่น้องตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับสภาพสวยเลยพี่น้องนี่ครับสภาพสวยๆนะครับผมท่านใดสนใจเด้อไฟติดทุกเม็ดนะครับไฟติดทุกดวงนะครับนี่ครับสภาพสวยเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับ สามารถนะครับผมสามารถต่อกับ แบตเตอรี่ 12 โวลต์ได้นะครับสามารถต่อกับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ได้นะครับตัวนี้นะครับเป็นของค่าย NPE นะครับสวยๆเลยพี่น้องนี่ ครับให้ดูด้านหลังนะครับ สามารถต่อกับ line matching ได้นะครับตัวนี้ นะครับผมก็จะมีให้เลือกนะครับ4โอห์ม8โอห์มนะครับผมใช้กับ horn นะครับใช้กับลำโพงทั่วไปนะครับตัวนี้นะครับสภาพสวยๆนะครับตัวนี้ถ้าได้สนใจเด้อนี่ครับผมราคานะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมพร้อมจะส่งเลยนะครับ 2,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็มาที่ Power Amp หน้าลายนะครับของ Modify นะครับตัวนี้ก็สวยกิ๊กพี่น้องครับผมไส้ในเดิมๆนะครับทั้ง 2 ตัวเลยนะครับไส้ในเดิมๆจากโรงงานทั้ง 2 ตัวนะครับยังไม่เคยรื้อยังไม่เคยซ่อมนะครับทั้ง 2 ตัวเลยนะครับหน้าลาย Modify นะครับ PMA 250 นะครับหน้าลาย Modify PMA 250 นะครับผมตัวนี้เป็น power นะครับผม Mixer Amplifier นะครับหรือ Power Amp หน้าลายนะครับที่เรารู้จักกันนะครับตัวนี้ก็มีช่องไมค์นะครับผมทั้งหมด 4 ช่องนะครับมีช่องไมค์4ช่องนะครับช่องสตูดิโอ2ช่องนะครับเหมือนกันนะครับเหมือนกันกับข้างบนนะครับแต่ตัวนี้ก็จะละเอียดเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะแต่ละช่องก็จะสามารถปรับเบสปรับกลางปรับแหลมได้นะครับส่วนตัวด้านบนนะครับก็จะเป็นเบส เบสกับแหลมนะครับที่ต่อรวมนะครับที่ต่อรวมนะครับก็คือเปิดช่องนี้ก็มาปรับตรงนี้นะครับพี่น้อง ก็จะต่างกันอยู่แค่นี้นะครับตัวนี้ก็จะละเอียดขึ้นมาอีกนะครับผมตัวนี้ก็ไฟติดทุกดวงนะครับใช้ได้ปกติทุกช่องนะครับพี่น้องท่านใดสนใจเด้อตัวนี้เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังอีกทีนึงนะครับตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้นะครับจะไม่สามารถนะครับผมเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่ได้นะครับตัวนี้ใช้ได้เฉพาะไฟบ้านเท่านั้นนะครับส่วนตัวนี้นะครับใช้ได้ทั้งไฟบ้านแล้วก็ไฟแบตเตอรี่นะครับ12โวลต์นะครับตัวนี้นะครับ12โวลต์ด้วยพี่น้องไม่ใช่24นะครับผมไฟแบต12โวลต์นะครับไฟแบตรถยนต์นะครับใช้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะใช้ในรถแห่โฆษณานะครับหรือว่าใช้ในการหาเสียงนะครับตัวนี้ใช้งานได้นะครับส่วนตัวนี้นะครับใช้ได้เฉพาะไฟบ้านนะครับเพราะว่าส่วนมากถ้าเป็นวัตต์ค่อนข้างสูงนะครับผมไฟแบต รถยนต์นะครับผมจะไม่ค่อยเหมาะนะครับส่วนมากถ้าเป็น250 วัตต์ขึ้นไปนะครับส่วนมากก็จะ ไม่สามารถใช้ไฟแบตได้นะครับจะน้อยนะครับน้อยน้อยค่ายที่จะทำนะครับผมนี่ครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับเป็นของ Modify นะครับตัวนี้ก็จะมีช่องต่อนะครับ16 โอห์มนะครับช่องต่อ16 โอห์มแล้วก็4โอห์มแล้วก็8โอห์มนะครับตัวนี้ก็จะหลากหลายขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับตัวนี้ถ้าใดสนใจเด้อนะครับสภาพสวยๆนะครับผมถ้าใดสนใจนะครับตัวนี้ 3,500 บาทนะครับผม 3,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ Power Amp หน้าลายนะครับ Modify 3,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับพี่น้องท่านใดสนใจเด้อแล้วก็สายลำโพงพี่น้องนะครับผมสายลำโพงนะครับรอบนี้มีสายลำโพงมาให้พี่น้องได้เลือกชมนะครับตัวนี้เป็นสายลำโพงแท้นะครับผมไม่ใช่ VCT เด้อพี่น้องนี่ครับผม Professional Speaker นะครับ Professional Speaker นะครับตัวนี้เป็นสายแท้นะครับสายทองแดงแท้ขนาด2คูณ2.5นะครับ2คูณ2.5นะครับความยาว12 เมตรนะครับความยาว12 เมตรนะครับ2เส้นนะครับ2เส้น500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับเป็นสายแท้นะครับ2เส้น500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับผมอันนี้ก็จะมีเลขนะครับระบุนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจรับก็นะครับผมแคปได้เลยนะครับแคปได้เลยนะครับนี่ครับ สนใจกองนี้ก็แคปมานะครับผมและก็อีกหนึ่งกองนะครับตัวนี้ตัวนี้จะเป็นกองที่2นะครับกองที่2ก็ขนาด10นะครับ10คูณ2นะครับผม10 เมตรนะครับผม2ม้วนนะครับ10เมตร2ม้วน450 บาทนะครับตัวนี้ก็เป็นสายแท้เหมือนกันนะครับนี่ครับ Professional Speaker นะครับผมตัวนี้ไม่ใช่สาย VCT นะครับผมตัวนี้ไม่สามารถเอาไปทำปลั๊กได้นะครับเป็นสายลำโพง โดยเฉพาะนะครับผมแล้วก็มาที่สายลำโพงแท้เหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นสาย Unicon นะครับผม Unicon นะครับ Unicon Heavy Duty นะครับผมตัวนี้ก็จะมีบอกชัดเจนเลยพี่น้องตัวนี้ว่า เป็น สายลำโพงนะครับผมไม่ใช่สาย VCT นะครับผมตัวนี้2คูณ1.5นะครับ2คูณ1.5นะครับความยาว10 เมตร2ม้วนนะครับ450 บาทนะครับ450 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับและก็สายลำโพงแท้นะครับผมสายลำโพงแท้ตัวนี้ก็จะเป็น Professional Speaker นะครับ Professional Speaker 2คูณ2.5นะครับผมเส้นละ5เมตรนะครับเส้นละ5เมตรก็คู่ละ350 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมราคานี้พร้อมจะส่งนะครับผมท่านไหนรับก็นี่ครับถ้ารับกองที่4นะครับก็แคปได้เลยนะครับผมรับกองที่1นะครับผมก็นะครับตามนี้นะครับผม แคปได้เลยนะครับผมแล้วก็ นะครับ อันนี้กองที่2นะครับให้พี่น้องดูช้าๆนะครับ ผมพี่น้องจะได้แคปทันนะครับ แล้วก็กองนี้นะครับ ผมพี่น้องนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งกองนะครับ อีกหนึ่งกองตัวนี้นะครับ ผมจะเป็นสาย ยูนิคอนนะครับ เป็นสายลำโพงแท้เหมือนกันพี่น้องนะครับยูนิคอนนะครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องก็จะ มันจะบอกชัดเจนนะครับ ผมถ้าเป็นสายลำโพงนะครับ ผมนี่ครับ ยูนิคอนนะครับ Heavy Duty นะครับผม Speaker Cable นะครับครับผมถ้าเป็น VCT มันก็จะมีบอกนะครับว่ารับแรงดันไฟได้นะครับ ที่กี่โวลต์กี่โวลต์นะครับ ก็จะมีบอกนะครับ ตัวส่วนสายลำโพงก็จะมีบอกแบบนี้ชัดเจนนะครับ ก็คือตัวนี้ก็ใช้งานได้เฉพาะลำโพงนะครับ ผมไม่สามารถเอาไปทำเป็นปลั๊กไฟได้นะครับ ความละเอียดมันก็จะต่างกันนะครับ ตัวนี้เป็นสายทองแดงแท้นะครับ สายทองแดงแท้ครับของค่ายยูนิคอนนะครับ ขนาด2คูณ 1.5 นะครับ ความยาวม้วนละ 20 เมตรนะครับ ม้วนละ 20 เมตรนะครับ ผมมี 2 ม้วนนะครับ 2 ม้วนนะครับเนี่ยครับกองนี้นะครับ พี่น้อง 900 บาทนะครับ 900 บาทนะครับพี่น้องท่านไหนรับก็ สามารถนะครับ ผมแคปหน้าจอได้เลยนะครับ ผมอันนี้ผมจะขายเป็นคู่นะครับสำหรับสายลำโพงเนี่ยพี่น้อง และก็ มาดูที่สายไม้นะครับ สายไม้นะครับ สายไม้มีม้วนละ 35 เมตรนะครับ 2 ม้วนนะครับ แล้วก็ 10 เมตรนะครับ 1 ม้วนนะครับ ตัวนี้นะครับ 10 เมตร 1 ม้วนนะครับ 35 2 ม้วนนะครับนี่ครับสายก็จะเป็นสาย ของยี่ห้ออะไรเนาะตัวนี้ขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ ของ PK นะครับ PK Cable นะครับ High Performance นะครับผม Studio Microphone Cable นะครับ นี่ครับผม USA Standard นะครับผม ตัวนี้ท่านใดสนใจเด้อ35 เมตร 2 ม้วนนะครับผมแล้วก็ 10 เมตร 1 ม้วนนะครับผมขายเพียงนะครับ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทพร้อมจัดส่งนะครับพี่น้องท่านใดรับกองนี้ก็สามารถนะครับแคปได้เลยนะครับ ตัวนี้สายไม้นะครับผม 3 เส้นนะครับ 1,000 บาทนะครับ ยาว 35 เมตร 2 ม้วน ยาว 10 เมตร 1 ม้วนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีสินค้านะครับมาให้พี่น้องได้เลือกชมเพียงเท่านี้นะครับผม ท่านไหนเข้ามารับชมนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับ ผมท่านไหนเข้ามาแล้วนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ผมยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กด แชร์นะครับ อันนี้ก็ฝากนิดนึงนะครับ ผมฝากรบกวนนะครับ ผม กดไลค์กดแชร์นะครับ ผมช่องของเราด้วยนะครับพี่น้องนะครับ ผมขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม และก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวนิดนึงนะครับ พี่น้องโต๊ะนะครับ โต๊ะเด้อพี่น้องโต๊ะนะครับ ตอนนี้จะเหลืออยู่ ไซส์นะครับ ผม60คูณ60สูง80นะครับ ผมจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ตัวละ 1,000 บาทพร้อมส่งนะครับ ผมน่าจะเหลืออยู่ประมาณ 4-5 ตัวนะครับ ผมหมดแล้วหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นไซส์เดี๋ยวขออนุญาตนะครับให้พี่น้องดูนิดนึงนะครับ อาจจะเป็นไซส์นี้พี่น้องนี่ครับ จะเป็นไซส์นี้นะครับ ผม60คูณ60นะครับ60คูณ60สูง80นะครับ ผมเหลือประมาณ 5-6 ตัวนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ ผมเพราะว่าขายโลแล้วพี่น้องขายโลแล้วนะครับ ผม นี่ครับ ท่านใดสนใจเด้อเป็นสแตนเลสแท้นะครับ เป็นขาสแตนเลสแท้นะครับ ผมเป็นตัวใหญ่ตัวหนานะครับนี่ครับทั้งตัวไขว้นะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักได้เยอะนะครับ ไม้อัดเป็นไม้อัดแท้ไทยภูเขานะครับหุ้มพรมมาอย่างดีนะครับ ผมพรมตอนนี้เหลือสีแดงนะครับเหลือสีแดง 3 ตัวสีดำ3ตัวนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ ตัวละ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตัวละ 1,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ ตัวละ 1,000 บาทพร้อมจะส่งนะครับนี่ครับตัวพรมด้วยพี่น้องนี่ครับให้พี่น้องดูนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ พี่น้องเหลือเทาอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เหลือ ดำ3นะครับแดง3แล้วก็เทา1นะครับ ผมท่านไหนรับก็ทักเข้ามาได้นะครับ ผมสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ